คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงคุณหญิงพาเที่ยวค่ะวันนี้นะคะคุณหญิงจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีรายละเอียดน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
วันนี้อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะจะพามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านชุมชนหนึ่งที่เขาอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานแล้วค่ะ เป็นชาวลาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกแล้วค่ะโดยเข้ามาอาศัยอยู่เป็นกลุ่มใหญ่อยู่ที่บ้านโคกเขตเทศบาลท้าอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีพื้นที่ที่ได้รับการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวเมืองโบราณอู่ทองและเรียกตนเองว่าเป็นชุมชนลาวครั่ง ซึ่งทุกวันนี้ในพื้นที่บ้านโคกได้ถูกจัดให้เป็นชุมชนที่มีจำนวนจักรยานโบราณมากที่สุดโดยให้ชื่อว่าชุมชนจักรยานโบราณบ้านโคกเป็นจักรยานโบราณที่ยังมีความสมบูรณ์และใช้เป็นยานพาหนะกันอยู่ในชีวิตประจำวันจากรูปทรงเราจะเห็นว่าจักรยานโบราณเหล่านี้มีความแข็งแรงมากเพราะทำจากโครงเหล็กทั้งคันจึงรับน้ำหนักได้มากเป็นร้อยกิโลกรัมกันเลยทีเดียว ในด้านความเชื่อชาวลาวครั่งมีความนับถือเจ้านายที่หอเจ้านายพ่อขุนหาญขวานฟ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้มานานกว่าสามร้อยปีแล้วหอเจ้านายคือหอที่ตั้งอยู่ตรงกลางจากทั้งหมดที่มีอยู่เจ็ดหอซึ่งชาวบ้านจะนิยมมาบนบานศาลกล่าวโดยจุดธูปอธิษฐานคนละเก้าดอกส่วนใหญ่จะสำเร็จตามความประสงค์นอกจากนี้หอเจ้านายยังถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับด้วย ส่วนเรื่องอาหารชาวลาวครั่งเขาก็มีอาหารประจำถิ่นของเขาเหมือนกันเริ่มจากเมนูนี้ข้าวเหนียวหัวงอกปลาแห้งที่จะใช้ข้าวเหนียวกล่ำหรือข้าวเหนียวพันสีนินทางภาคกลางนึ่งผสมกับข้าวเหนียวขาวธรรมดาสีออกมาจึงเป็นขาวๆดำๆคล้ายสีผมงอกจากนั้นก็นำไปคลุกกับมะพร้าวขูดผสมเกลือป่นเพื่อให้ข้าวเหนียวมีรสชาติแล้วก็นำไปห่อปลาแห้งซึ่งจะใช้ปลาช่อนแดดเดียวทอดหรือปลาหางแดงแดดเดียวทอดค่ะ เมนูต่อไปเรียกว่าแกงลาวเริ่มจากการขูดหน่อไม้ปี๊บให้เป็นเส้นยาวนำใบย่านางมาคั้นกับน้ำนำไปต้มกับหน่อไม้ที่ขูดแล้วจากนั้นก็นำหอมแดงตะไคร้พริกขี้หนูมาโขลกให้ละเอียดใส่ลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำปลาร้าเคี่ยวต่อให้เหนียวด้วยการใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปพอเหนียวได้ที่ก็ใส่ใบโหระพาและพริกใหญ่คั่วตามลงไปซึ่งแกงลาวเป็นอาหารที่เก็บไว้ทานได้นานแต่ต้องคอยอุ่นค่ะ และสุดท้ายน้ำพริกลาวเริ่มแรกนำมะม่วงเปรี้ยวจะใช้พันธุ์ใดก็ได้มาปอกเปลือกพักไว้นำพริกแห้งกับกระเทียมคั่วมาโขลกให้ละเอียดใส่น้ำมะขามเปียกตามด้วยกะปินิดหน่อยฉีกเนื้อปลาย่างใส่ลงไปส่วนมากนิยมใช้ปลาช่อนหรือปลาทูย่างตามด้วยมะม่วงสับโขลกให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานำมาทานกับเครื่องเคียงทั้งผักสดและผักลวกที่ชาวลาวครั่งเขาปลูกเองกินเองค่ะ ชีวิตประจำวันของชาวลาวครั่งเขาทานกันแบบนี้ละค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเส้นทางจักรยานโบราณท่องเที่ยวที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ